มือใหม่ออนไลน์นะครับตกม้าตายด้วย 3 เหตุผลนี้ครับ เหตุผลข้อที่1นะครับมือใหม่ส่วนใหญ่มักจะชอบเริ่มจากสินค้าที่มีราคาถูกเพราะเริ่มต้นง่ายซึ่งโค้ชบีจะบอกเลยนะครับว่าสินค้าที่มีราคาถูกไม่ได้แปลว่ามันจะขายดีเสมอไปนะครับสินค้าที่ขายดีคือสินค้าที่ลูกค้าต้องการต่างหากเพราะฉะนั้นอย่าโฟกัสผิดจุดนะครับอย่าคิดเริ่มต้นที่สินค้าที่มีราคาถูกเช่นสบู่น้ำหอมเสื้อผ้ามือสองชุดนอนเสื้อผ้าเด็กมือสองแบบนี้นะครับเลิกคิดไปเลยนะครับผมไปโฟกัสสินค้าที่มีราคาสูงกว่าแต่เป็นสิ่งที่ลูกค้าต้องการอันนั้นคุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จง่ายกว่าครับผมเหตุผลข้อที่2ที่ทำให้มือใหม่ตกม้าตายนะครับนั่นก็คือไม่เคย test สินค้าก่อนที่จะสต็อกสินค้าครับหลายคนพอบอกว่าอยากจะขายของออนไลน์นะครับ 95% เลยครับไปลงทุนกับสินค้าก่อนครับอยากจะขายเสื้อผ้าก็ไปซื้อเสื้อผ้ามาขายครับอยากจะขายครีมก็ไปเปิดบิลครีมครับไปเป็นตัวแทนเขาครับอยากจะขายคอลลาเจนก็ไปเปิดบิลคอลลาเจนไปเป็นตัวแทนเขาครับเอาของมากองอยู่ที่บ้านตัวเองครับแล้วค่อยหาวิธีขาย 95% ทำแบบนี้ครับซึ่งโค้ชบีจะบอกเลยว่าผิดอย่างร้ายแรงครับถ้าคุณจะขายของออนไลน์ให้ปังนะครับคุณจำเป็นต้องมีการ test สินค้าก่อน test ตลาดก่อนครับด้วยวิธีการทำคอนเทนต์ test ตลาดก่อนหรือยิง ad test ตลาดก่อนครับเมื่อคุณทำ test ตลาดแล้วถ้ามันไม่ติดคุณจะไม่ขาดทุนคุณจะปิดประตูเจ๊งแน่นอนแต่ถ้ามันติดคุณค่อยไปเปิดบิลแล้วค่อยเอาสินค้านั้นมาขายครับผมซึ่งมือใหม่ส่วนใหญ่มักจะทำในทางตรงกันข้ามครับข้อที่3นะครับไม่ยอมลงทุนกับการเรียนรู้นั่นเองนะครับเพราะคิดว่าตัวเองนั้นเนี่ยมีทุนจำกัดใช่ไหมครับแล้วก็เสียดายครับที่จะเอาอันเนี้ยมาลงทุนคอร์สเรียนต่างๆเพื่อพัฒนาความรู้ในการขายของออนไลน์ตัวเองครับคิดแต่ว่ามีเงินน้อยเอาไปลงทุนกับสินค้าดีกว่าเดี๋ยวไม่มีเงินลงทุนกับสินค้าซึ่งผิดอย่างมหันต์เลยนะครับเพราะถ้าคุณมีความรู้คุณจะขายของออนไลน์แบบที่คุณไม่จำเป็นต้องลงทุนกับสินค้าเลยอย่างที่โค้ชบีบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับและถ้าเกิดคุณได้เรียนรู้มากๆเข้าคุณก็จะรู้เลยครับว่ามันมีการขายของออนไลน์เนี่ยหลายช่องทางมากเลยครับที่ไม่จำเป็นต้องลงทุนกับสินค้าเลยเห็นไหมครับว่าการที่คุณคิดไปเองมีเงินอยู่ก้อนเดียวอันน้อยนิดฉันเอาไปลงทุนกับสินค้าก่อนถ้าเกิดฉันเอาไปลงเรียนฉันก็จะไม่มีเงินมาลงทุนกับสินค้าแบบนี้คิดผิดถนัดเลยครับและนี่คือ3เหตุผลครับที่ทำให้มือใหม่ตกม้าตายครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์